สอนวิธีทำกิ๊บรูปดาวจากลวดกำมะหยี่นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็มีลวดกำมะหยี่นะคะ 3 เส้นแบบนี้นะคะ เราก็จะพับลวดกำมะหยี่แบบนี้นะคะ ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันนะคะ เมื่อได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ยืดออกไปนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็ดัดแบบนี้นะคะ ให้เป็นรูปดาว ส่วนที่เหลือนะคะ เมื่อเราดัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอามาพันแบบนี้ค่ะ ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็เอามาอีกเส้นหนึ่งนะคะ วางแบบนี้นะคะ พับตรงหัวตรงนี้นะคะ แล้วก็พันแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ พันให้เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะคะ ปิดให้หมดนะคะ เราก็จะได้เป็นดาวมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้อีกสีหนึ่งนะคะ มาติดนะคะ รอบๆแบบนี้เลย แนะนำให้สีนะคะสลับกันนะคะ ตัดกันนะคะ เพื่อให้ดาวของเราเนี่ยดูโดดเด่นและสวยงามขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ก็ติดกิ๊บได้เลยค่ะ กิ๊บที่ใช้วันนี้ขนาด 4 เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ติดตรงกลางแบบนี้นะคะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้กิ๊บน่ารักน่ารักนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นไอเดียเอาไปทำตามกันได้นะคะ